กลับมาอีกครั้งกับเกมซ่อนแอบในตำนาน และรอบนี้จะเพิ่มความสนุกด้วยการเล่นตอนกลางคืน เอวาและพี่เนทจะเป็นฝ่ายหาส่วนทีมงาน mymatenate เป็นคนแอบ ในแต่ละกล่องจะมีทั้งภารกิจสุดท้าทายและเงินรางวัลซ่อนอยู่
ได้2,000นี่คือกล่องที่ใกล้ทางออกที่สุด
ใครที่แอบในกล่องแล้วไม่โดนหาเจอจะได้รับเงินนั้นไปเลยค่ะ แต่ถ้าพี่เนทหรือเอวาเจอใคร คนนั้นจะถูกยึดเงินทั้งหมดนะคะ เกมนี้เอวากับพี่เนทจะแข่งกัน ใครที่สะสมเงินและหาเจอได้มากที่สุดตอนจบคลิปจะเป็นผู้ชนะ จะหาและลุ้นแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย แต่ก่อนดูอย่าลืมกดสั่งซื้อครีมเนวา by เอวาและขนมสุดอร่อยมาสแน็คด้วยนะคะ ซ่อนแอบกล่องกระดาษในตอนกลางคืนพร้อมไหมทุกคน ไปเลย
ไปดิ
ไม่เคยแอบมืดๆเลย
นี่นะครับผมโอ้โห
นี่ผมเข้ามาฝั่งนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเราจะไปกล่องเดียวกับพี่
มี1 นาที
1 นาที
ไอบอลไอเวนมันเอากระมังมาคราวที่แล้วเร็วมากใครแกล้งผม
มีคนใส่ร้าย
มีคนเอากระมังมาวางเหรอ เข้าไปเลยไอบอลเข้าไปที่ไหนก็เข้าไปไม่ต้องมาตามหลัง
เราต้องเลือกเลยว่าจะเปิดได้กี่กล่อง
โอเคหนูชอบสีม่วงอ่อนขอให้ดวงดีขอให้บุญที่ทำมาวันอาทิตย์ทุกอาทิตย์
โอ้6 กล่อง6 กล่อง3เอ้ยเน็ตจะได้เปรียบแล้วแหละลุย
ลุยต่อให้3กล่องแต่หนูดวงดี
พร้อมไม่พร้อมเราก็มาเร็ว
นั่นแหละ
อ้าวพี่เลือกกล่องนี้เลย กล่องแรก ถ้ามีคนจะได้เงินคืน
เราก็จะไม่ต้องเสียเงินให้เขา
ถ้าไม่มีคนเราจะได้เก็บเงินพร้อม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีแต่ว่าได้ 1,000 เฮ้ย
ทำไมอันนี้มีขวดน้ำวาง
อันนี้เขาน่าจะวางไว้เพื่อรอหนูอยากเลือกกล่องนี้ไหม
หนูขอดื่มน้ำก่อน
อย่าดื่มอย่าดื่มแสดงว่าของหนู เอวาวางไว้ตั้งแต่แรกแล้วถ้ามันไม่ขยับไม่น่ามีใครแต่เน็ตเลือกกล่องนี้กล่องที่2
ไม่มีครับผมเอวาขอใช้เซนส์แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนเพราะมันไม่ใช่เลือกเฉยเราต้องใช้
ไอ้แป๊บหนึ่งมีเงินเย้เน็ตได้ 2,000 แล้ว
จากเซนส์ของหนูบอกนั้นหนูจะเลือกกล่องนี้เหตุผลไม่มีค่ะเพราะว่าแค่เซนส์บอก น้องเมฆ
โอ้
มีกระดาษด้วยวิ่งวนกล่องหนึ่งรอบ
อันนี้ก็สำหรับ
อันนี้เป็นของคนที่แอบ
เลือกกล่องนี้
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีเงินด้วย ผมเลือกกล่องนี้ต้องมีคนต้องมีคน ไม่มี
แต่หนูเลือกกล่องนี้เพราะมันอยู่ริมแล้วมันดูไกลและทีมน่าจะคิดว่าเออเลือกอันที่ดูกัน อุ้ย ไม่มีแต่มีเงินดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะคะ 1,000 ใช่หนูก็อยากไป
ในเรือ2เอวาเรือ
หนูว่านะเขาต้องอยู่ฝั่งนู้นนะเพราะที่แล้วเขาก็อยู่แถวนู้นนะคะแบบ
เขามาโกทางนี้
ฮะ
โอเคเน็ตจะเลือก อันนี้ กล่องนี้แหละ พร้อมกล่องที่5
กล่องที่ห้า
เฮ้ย
รู้ได้ไงอ่ะ
บังเอิญ
คนแรกเลยค่ะ
บังเอิญแบงค์มีเงินอะไรไหม โอ้ ยังน้อยได้เอ้ย หนึ่ง
เป็นเรื่องตกใจมีมือจริง
สอง สาม โอ้ย
อันนี้เขาหลอกเลยนะ
เขาหลอกให้ตกใจ
หนูจะเอากล่องนี้เพราะว่าเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะแอบใกล้กันเพราะเขาคิดว่าอุ๊ยรอดแล้วเพราะว่าไม่มาหาหรอกเพราะว่าใครจะแอบใกล้กันขนาดนี้แต่คุณคิดผิด เปิดมาเปิดมา
เนก็เอวาจะไปรอข้างหน้า
เหมือนเดิม
ให้เขามีเวลาเปลี่ยนกองแอบที่ใหม่แล้วเรามาลุยใหม่
เขาหาครบแล้วทุกคนไปเปลี่ยนกล่องเปลี่ยนกล่อง
โอเคทุกคนต้องเปลี่ยนของละผมว่ารอบนี้เขามานี่เลย
ย้ายที่แอบนะครับเราจะย้ายไปใกล้ๆฝั่งเวทีมวยต่อนั่นแหละไปตรงนั้นเลย
โอเคตอนนี้นะครับเปลี่ยนกล่องทำภารกิจเอ้าไฟดับ
ทาครีมเนวาที่หน้าตัวเอง
ทำเงินรางวัลพิเศษ 2,000
ครีมเนวาครับเปิดฝา บีบใส่
หอม วิ่งไปสะกิดเอวาและกอดเอวากับเนทมันไม่ทันแล้วครับผม ตอนนี้ทุกคน ผมต้องมาทำภารกิจนะ
เหลือกี่วิครับกรรมการเฮ้ย
ว้ายหนูก็ตกใจตื่น
มีคนจับ มีคนจับ
เจอไม่เจอในนี้เหรอ
อันนั้นกับพี่
วิ่งไปแอบในกล่องที่ใกล้เอวาและเนทมากที่สุดกระดองพิเศษเพิ่ม 2,000 โอ้ครับมีเงินด้วย วิ่งไปแอบกล่องที่ใกล้เนทและเอวาที่สุดได้ 2,000 นี่คือกล่องที่ใกล้ทางออกที่สุดนะครับพี่ได้แล้ว
ม้วนหน้า5 รอบก่อนย้ายไปกล่องใหม่ เราต้องม้วนหน้าทุกคน
1 2
ก่อนเปลี่ยนกล่องเราต้องวิ่งเก็บลูกอมอยู่บนพื้นให้ครบ5 เม็ดก่อนเปลี่ยนกล่องคืออะไรวะเราต้องวิ่งหาลูกอมเหรอโอเคได้เดี๋ยวให้มันจบรอบนี้ก่อนเอาชีวิตให้รอดรอบนี้ก่อน
หมดเวลาแล้วลืมตาโอ้
7 กล่อง
พี่ได้7 กล่องจริงๆ
บ้าหนูได้4 กล่อง
เฮ้ย อันแรกของเน็ต มีเงินไหม
อันนี้มี
ไม่มีเงินด้วย ทั้ง7อันของเน็ตผมจะเรียงทั้งหมดนี้เลย
อุ้ย
ทั้งหมดเลย
วัดดวงเอาเลย
ใช่เอา7เลยไม่ไปไหนอีก
เฮ้ยเจอแล้วล้อเล่น
เฮ้ยจะได้เงิน อันนี้เน็ตมี 4,000 บาทเฮ้ย มากล่องที่3ไม่มีแต่อย่างน้อยได้เงิน โอ้บอกเลยรอบนี้พี่จะรวย อันนี้4
No
แต่ได้เงิน <laughs> 5นะพร้อม ว้าไม่มีอันนี้หก
เย้
นะหนึ่งสอง อันนี้ไม่ใช่คนแอบ
อันนี้ใครอ่ะ
คืออะไรตกใจตกใจ อ้าวคือแค่อยากเล่น
แค่อยากมีส่วนร่วมทีมไมสแน็คอยากมีส่วนร่วมไง
ทีมไมสแน็คอยากมีส่วนร่วม
อุดหนุนกันเยอะๆนะคะไมสแน็คนะคะ
กล่องนี้เป็นของเน็ต
เฮ้ย
ไม่มี7กล่อง
แต่ว่า4กล่องเผื่อเป็นบอลเพราะเขาต้องอยู่ใกล้แฟนเขา เฮ้ยอย่างน้อยก็มีเงิน
ทุน เขามาฝั่งนี้
บ้าน
เฮ้ย
เฮ้ยหนูรู้ได้ไงหนูพูดบอลเลย Oh my god หนูจะรู้สึกว่าเขาต้องอยู่ใกล้แฟนเขาแน่ๆ
เฮ้ย เฮ้ย และเขาก็อยู่ใกล้
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีคนอยู่
เขาอยู่ข้างๆเลย
เฮ้ย
บ้าแล้วหนูพูดชื่อเขาด้วย
นี่มัน ราชาซ่อนแอบเลยนะเนี่ยนี่คือแบบหนูดวงดีขนาดไหนเนี่ยทุกคน
แล้วเมื่อกี้เอวาพูดแบบเฉยๆบอลเปิดมาตกใจ
ใช่ ทุกคนอันนี้สาบานไม่มีสคริปต์อะไรคือเราไม่รู้จริงๆแล้วเอวาก็พูดบอลแบบคิดว่าน่าจะอยู่ใกล้ๆคือแค่เล่นมุกเฉยๆ
เฮ้ยแล้วบอลมีเงินเท่าไหร่
ขอบคุณมากค่ะบอล
4,000 ให้เอวา
โอ้โหเกือบแล้ว
ใครจะอยู่เลยนะเอาจริงๆอันนี้งงจริง พี่เพียว ว้ายตายแล้วค่ะ ว้ายตายแล้วค่ะได้เงิน
อันสุดท้าย
กล่องสุดท้ายบอกแล้วว่าจำนวนไม่ได้หมายความว่ามันจะมีคุณภาพครับผม
ไม่มี
เราต้องไปอยู่ตรงกลาง ตรงกลางเขาเปิดเกือบหมดแล้วอะ
ทุกคนรอบที่3เขายังหาผมไม่เจอนะผมน่าจะเปลี่ยนกล่องเลยทุกคนนะผมว่าน่าจะเปลี่ยน
คือตอนนี้แบบหลายกล่องโดนเปิดไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะแอบกล่องนี้นะกล่องนี้อยู่ใกล้กับประตูมาก
อุ้ยทำไมกล่องมันเปิดหมดแล้วล่ะกล่องตอนนี้มันเปิดหมดแล้วนะครับผมภารกิจเหลือไหมมันเปิดเยอะจังอะ
ตรงกลางใต้พัดลมเลยนะไม่น่ามาเจอหรอก
อุ้ยมีเงินอีก 1,000 บาท
ไม่มีภารกิจนะภารกิจของเราหลักๆก็คือเอาชีวิตรอดจากเขาสองคนให้ได้
มาผมเลือกกล่องนี้แหละ อ๋อได้ตังค์อีกแล้ว ได้ตังค์แล้วเข้ากล่องดีกว่า เข้ากล่องเรียบร้อยแล้วขอให้รอดครับตอนนี้
เงียบกัน เฮ้ย
งงงงงงเป็นไก่ตาแตกเลย
ตกใจ ขอโทษ ตกใจ ตกใจ ไม่มีภารกิจ โอ้เมื่อกี้ เปิดไปเจอเพียวตกใจหมดเลยนึกว่าผีตอนนี้ครับพี่ก็ได้แอบยังไม่ได้เงินเพิ่มเลยนะเปิดไปเจอเพียวโอเคแอบไว้
เราเหลืออีกแค่3รอบสุดท้าย
2
พี่ได้5หนูเริ่มก่อน2กล่อง
ได้เพราะแค่ 2
ให้หนูมีมันต้องขึ้นไปด้วย
ลำบากจริงๆ มีไหม
ไม่มี
แต่แป๊บนึงยังเงินก็สำคัญนะคะไม่มีด้วย กล่องนี้ อันนี้ก็เปิดอันนี้เลยดีไหนๆก็
เน็ต ได้ 5 แล้วก็เอาอันสุดท้ายบนสนามมวย
บ้า yes
ไม่มีและไม่มีเงินด้วย
ไม่มีนะคะ
เหลือไม่กี่อันโอเค
2 ใช่หรือหายแค่ตรง
มาตามเน็ตผมได้ยินฝั่งนู้น้
โอ
4กองสุดท้าย
โดนแน่
พร้อม
ไม่มีไม่มี
จะได้ภารกิจไม่มีเงินเหลือ 3พร้อม
Yes sir ไม่มีไม่มี
เฮ้ ได้ครับ จับมีเงินเท่าไหร่ โอ้โห เอามา
เกือบรอบแล้วทำไมคุณมาเจอผมอ่ะ
ไม่รู้อันนี้ลึกที่สุด
อย่าอยู่นะ พี่เอ็มห้ามอยู่นะ
อันนี้แน่
Yes
เหลือกล่องสุดท้าย กล่องนี้แหละ
ไม่มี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 
แต่มีเงิน อยากทำไม นี่ โอ้ยมี 2,000 ในกล่องนี้
ก็ระหว่างที่ทุกคนกำลังหาที่แอบนะคะ เอวาอยากมาพักรอในนี้นะคะ เพราะในนี้แอร์เย็นสบายค่ะทุกคน แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะคะทุกคน จริงๆ เอวามีอะไรจะบอก เอวามีเกมใหม่ที่มาแรงที่อยากจะมาแนะนำทุกคนค่ะ เกม Golden Spatula ที่มาพร้อมทีม Arcane 2 เป็นเกมที่เหมาะกับมือใหม่แบบเอวามาก และเป็นเกมที่จะพาทุกคนไปมันกัน ในเกมวางกลยุทธ์ต่อสู้ Auto Battle มือถือแบบจัดเต็ม ด้วยฟีเจอร์ที่พัฒนาขึ้นใหม่ ภาพกราฟิกที่สวยมากขึ้น และไม่ใช่แค่นั้นมีไอเทมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวผู้เล่น สามารถใช้กลยุทธ์ในการคัดเลือกแชมเปี้ยน League of Legends มากกว่า 60 ตัว สร้างทีมที่ดีที่สุดได้อย่างอิสระ และยังสามารถเพิ่มพลังให้กับทีมของเราได้ด้วยการอัพดาวแชมเปี้ยน และติดตั้งไอเทมต่างๆ รวมถึงไอเทมทรงพลังอย่าง Golden Spatula ในแต่ละแมตช์ผู้เล่นทั้ง 8 คน จะใช้ทีมต่อสู้ของตัวเอง เพื่อเผชิญหน้ากันแบบ1ต่อ1และกำจัดกันไปเรื่อยๆจนเป็นผู้ชนะ และที่สำคัญเขามีกิจกรรมแจก 1,000 ลอตเตอรี่ draw ฟรีรับไปเลยชิบิสุดน่ารัก และรางวัลอีกมากมาย ในวันที่ 6 ธันวาคมนี้ เปิดตัวอย่างเป็นทางการ และดาวน์โหลด Golden Spatula ได้แล้ววันนี้ และมาพบกับความตื่นเต้นสุดมัน ไปกับกลยุทธ์ที่ไม่เหมือนใคร ใน Golden Spatula ด้วยกันนะคะ มาดาวน์โหลดเล่นด้วยกันเยอะๆนะเฮ้ยพวกเขาแอบเสร็จแล้วแน่เลยได้ยินเสียง โอเคเดี๋ยวเราจะไปหาต่อแล้วค่ะ
ลืมเงินแน่เลือกเลย
หนูว่ารอบนี้หนูได้5กล่อง
โอ้
5ไม่ก็6
เฮ้ย5
7
มา4มา
ตรงนี้นะคะค่อนข้างที่จะเก็บหมดเร็วนะคะอย่างที่เห็นนะคะทุกคน
เสียงเป็นไรจ๊ะ
เสียงก็เป็นเสียงสิจ้าถามโง่
กล่องนี้
มีไหม
มีไหม
ไม่มีแต่มีเงิน
Yes sir อย่างไรก็ยังมีเงินเอวาเลือกกล่องนี้ค่ะ
เหลืออีก2ไม่มี
กล่องต่อไปที่เราจะเลือกคือกล่องนี้เหตุผลไม่มีนะคะใช้เซนส์ล้วนๆมีไหมมีไหม
ไม่มีแต่มีเงิน
Yes
ไม่มีหนึ่ง
อุ้ย
เหลืออีกสี่
อุ้ย
เอาเน่
ลุ้นลุ้น
เจอแล้ว
หนูน่าจะมาหาฝั่งนี้
นาย มีเงินเท่าไหร่ 3,000 เอา3อันตรงนี้เลย
โอ้ยไม่มีไม่มี
ไม่มีจะมีเงิน วันนี้ผมโชคดีได้เงินเยอะมากแน่ๆเอาอันนี้
ไม่มี
โอ้
No scare me again
ไม่หัว วันนี้น่ากลัว
อันนี้น่ากลัวมาก
โอ้อันนี้น่ากลัวจริงๆ เอ้
เอ้
ย
ย
มีเนี่ยกล่องสุดท้ายฝั่งนี้ใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อไม่จ้ะ อันนี้คือพี่เอาอันนี้แหละ
อย่ามีนะ please yes
ไม่มีจบรอบนี้เราเหลือรอบสุดท้ายให้พวกเขามีเวลาแอบเปลี่ยนกล่องมีเหลือเพียวกับเอ็ม2คนไป
โอเค
เราไปฝั่งค่ายมวยไป
โอเคทุกคนตอนนี้ถึงรอบสุดท้ายแล้วนะผมรอดไปได้ไงผมไม่รู้เหมือนกันตอนแรกผมกะผมจะเปลี่ยนกล่องนะผมคิดว่าผมขอลองอีกทีนึงขอลองอีกทีนึงโอเคป่ะทุกคน
โอเคเราน่าจะเอาอันนี้เลย เปลี่ยนโดนเปิดมาเจอ เอาอีกแล้วเหรอ
ไอ้สัตว์
เบาไป อย่าบอกเขานะ
ไอ้เหี้ยเพียว
เหมือนคราวที่แล้วเลย
หนูได้ยินจากกล่องนี้เลย
กูไม่น่ามาอยู่กับมึงเลย
โอ้โหแล้วตัวใหญ่อยู่ด้วยกันลำบาก
เหลือ2อันสุดท้าย
หนูว่ารอบนี้หนูได้5 ถึง 6
เหลือเพียวกับเอ็มนะ
ใช่เหลือ2คนขอให้ได้เจอพี่เอ็มเพราะพี่นายพูดแล้วว่าพี่เอ็มเงินเยอะว่า
พี่ได้1
yes ดวงเข้าข้างสี่กล่องไปจุกๆโอเคหนูจะมาฝั่งนี้ก่อนกล่องแรกที่หนูจะเลือกคือกล่องนี้ หนูคิดว่าในกล่องนี้เป็นพี่เอ็มเดาเอา
เบิร์นมาเลย
ไม่พี่เอ็มโอเคเดาพี่เอ็มเลือกพี่เอ็มต้องอยู่พี่เอ็มต้องอยู่อุ้ยหนักมากเลยอุ้ยหนักมากเลยอะ
โอ้ย โอ้ย ยังเราต้องนับเงินเราต้องนับเงิน
ไอ้เพียว
เอ็ม
ผมอยู่ของผมดีๆรอบเมื่อกี้เพียวแม่งเดินมาแอบกล่องเดียวกับผม
โอ้ my god พี่เนทจะชนะอยู่แล้วนะคะ
ว้า
ชนะอีกแล้วทุกคน
แล้วนายว่าเอ็มมีเงินเยอะด้วยเอ็มมีเท่าไหร่
โอ้แน่แหละน่าจะประมาณ 6,000 ได้
โอ้โห
1 2 3 1,000 2,000 3,000
4 5
โอ้โห
6
หยุดก่อนหยุดก่อนคิดว่าใครชนะคะพี่เอ็มกับพี่เพียวคิดว่าใครชนะระหว่างเอวากับพี่เนส
ผมว่าเอวา
คิดว่าเอวา
เขาได้เอ็มกับเพียว
ผมคือ6
คิดว่าเอวา
มาไปต่อ
โอเคไป7,000 8,000 9,000 10,000
11 12 13 14 15 16 17 18
หนูเท่าไหร่
19
อันนี้
บวก 1,000 นะคะ19
เอาหนึ่งนะเอานี้19 20โอ้เอวาได้
21 22หนูมากกว่าพี่เนส 3,000 บาท
มากกว่า 3,000 บาทเลย
เอ้ยหนูชนะอีกแล้ว ที่คนที่มาหาเจอ
กากจังเลย
ไม่เป็นไรสนุกมากค่ะขอบคุณทุกคนมากหวังว่าทุกคนจะสนุกนะคะแล้วก็อย่างที่เห็นเอวาชนะอีกแล้วแต่เราลุ้นรอบไปที่ไหนจะชนะก็ได้ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ดูเลยตามช่อง Sunflowava My Mate Nate Mr. M Z B D ทุกช่องในทีมงานเราเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากเห็นคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์มาบอกนะคะ I love you big much บ๊ายบาย
ช่วงเอวาแชร์ทอมปิ้งปิ้ง
ความสำเร็จอยู่ในมือเราเสมออยู่ที่เราจะทำให้มันเกิดขึ้นหรือไม่ I love you big much จุ๊บจุ๊บ.